ครับผมวันนี้ผมมั่นใจมากนะครับว่าเราจะบุกปราสาท Nether Fortress กันนะครับ เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โห ตัวบักเอกเลย เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TOKUNG นะครับผมและวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่งร้อย ใน Add-on Naruto Storm Lite สองจุดศูนย์ นั่นเอง โอ้โห กลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับผมวันนี้ผมมั่นใจมากนะครับว่าเราจะบุกปราสาท Nether Fortress กันนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงกล้าพูดเพราะนี่เราเจอ Blaze Rod แล้วนะครับผมนั่นหมายความว่าเราเจอปราสาท Nether แล้วนะครับ Nether Fortress เราเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหซึ่งผมทิ้งพิกัดไว้นะครับนี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับพิกัด x y นะครับ x อ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ z อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับแล้ววันนี้เราจะกลับไปที่นั่นกันนะครับซึ่งวันนี้เราจะเอา buff พิเกะไปนะครับตอนแรกผมเอา buff อ่าเนี่ย buff ซาสึเกะกับคุรามะไปนะครับก็คือไปได้ไม่นานนะครับเราต้องเอา buff พิเกะไปนะฮะเพื่อความชัวร์นะครับแล้วก็เอาอามาเทระสึไปด้วยนะครับโอเคซึ่งอ่า part นี้ผมทำอะไรไว้หลายๆอย่างเหมือนกันนะคือผมทำไอ้นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนี่นี่นี่เห็นไหมกบยักษ์นะครับหรือกบอัญเชิญนะครับมันคือสัตว์ขี่นะครับก็คือแบบเหมือนเราขี่ม้าอะไรแบบนี้นะฮะแต่นี่เราขี่กบนะฮะ เราขี่กบนะฮะโคตรเท่นะครับแล้วกบก็จะลงมานี่กบกระโดดสูงมากฮะมันเป็นสัตว์อัญเชิญที่เราต้องคราฟมาเองนะครับแล้วก็โยนมันทิ้งนะฮะแล้วก็จะได้กบออกมานะครับแล้วก็เราเจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์แล้วนะครับเดี๋ยวขอนอนก่อนนอนดิเออเราเจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณทิศลบสี่ร้อยนะครับก็คืออยู่ฝั่งฝั่งนู้นเลยนะฮะเดินไปก็ไม่ไกลนะถ้าใช้กบเดินไปก็ไม่ไกลนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอทำไอ้นี่ก่อนนะฮะคือใน Nether ผมกลับมาตายอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ซีเรียสนะฮะแต่แค่จะทำแบบว่าพอเราเดินทางไปที่ไหนในในใน map ธรรมดาเราจะใช้เข็มทิศเนี่ยพากลับบ้านนะครับเราจะไม่ตายฟรีแล้วนะเออโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปบุก Nether Fortress กันนะครับก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่ๆฝากกดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะโอเคเออเดี๋ยวผมขออันนี้เลยดีกว่าใช้ของเปลืองๆหน่อยนะครับต้องเออมันจะขัดหูขัดตาใครหรือเปล่า <laughs> อ่าผมจะทำไอ้นี่นะคือวันนี้ผมจะทำ อ่า <coughs> แป๊บหนึ่ง ผมจะทำ <coughs> เจ็บคอ <coughs> เดี๋ยวนี้ผมจะทำนี่ ทำพัดหรือทำเคียว เคียวมัน damage สิบห้าเท่าๆกับดาบซาบุสะเลยนะครับ มันพอดีเป๊ะนะครับ อ่า ผมจะทำเป็นดาบ พัดละกันนะครับ damage สามสิบนะครับ ใช้สามอันนะ โอเค ไปเลย ปุ้ง อ่ะ ใช้ของได้ สิ้นคิดมาก <laughs> โอเค ก็คือตอนนี้เหล็กเรามีอยู่แค่ สิบเก้า กับ redstone อยู่ที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็เก็บ stick ก่อน โอเค แล้วก็เก็บดาบซาบุสะด้วยนะครับ เพราะเราไม่ใช้แล้ว แต่ว่าถ้าผู้ชมถามอาจอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่หยิบอ่านี่ไปนะครับ damage สามสิบ เหมือนกัน แต่ว่านี่ฮะ คือผมกลัวว่าถ้าผมเอาอันนี้ไปแล้วมันจะ lag นะครับ เพราะว่านี่เห็นไหมมันก็เร็วเกินอ่ะ <laughs> มันเร็วเกินนะครับ ก็คือ buff เนตรสังสาระของซาสึเกะเนี่ยมันบวก speed อยู่แล้วนะครับ และบวกกับชิโดรินะครับ หรือพันปักษาของอันนี้ไปอีกนะครับ มันก็จะบวกความเร็วขึ้นไปอีกนะครับ มันก็จะทำให้ map มัน lag ได้นั่นเองนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงหมาเห่าก็อย่าไปสนใจนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้เราจะไปบุก Nether Fortress กันนะครับ โอเค ซึ่งพิกัดเราอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าประตู Nether บานนี้ไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Nether Fortress ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเดินทางไปมันน่าจะช้ามั้งครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อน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 เข้าเอ้ยก่อนตัดคลิปนะ ขอพาไปดูก่อน ขอพาไปดูก่อนนะครับ โอเค เราก็เดินตามปกติครับ แต่ว่ามันก็ไกลหน่อยนะ คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ประมาณ สี่ร้อย กว่าบล็อกเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ Nether Fortress ครับผม ไปเลยครับ อ่านี่ครับผม ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นนะ เพราะว่ามันมี Night Vision อยู่ แต่เราถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ Nether Fortress นั่นเองนะครับ โอ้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  เดี๋ยวนะผมไปไม่ได้ ลาวาเต็มเลย ผมไม่ได้เอาบล็อกมาด้วยไง แต่ว่าไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้ นี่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 ทางนี้ทางนี้ เออ ไปทางนี้ไปทางนี้ เรียบร้อย เราเจอเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Nether Fortress ทุย Nether Fortress นะครับ ไม่มี Floor เออ Fortress นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาบุก Nether Fortress กัน แล้วก็จะล่าแท่ง Blaze เพิ่ม นะฮะ คือหัว Wither Skeleton เนี่ยน่าจะยังอ้ายเกือบเกือบตก <laughs> เกือบตก หัว Wither Skeleton นี่น่าจะยังหาไม่ได้ก่อนมั้ง คือถ้าผู้ชมสะใครรู้เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดใน Minecraft ว่าหัว Wither Skeleton เนี่ยเอายังไงนอกจาก Creeper ชาร์จระเบิดก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับ โอเคอ้ายอย่าตกลูก โอเค เตรียมอาวุธครับอุ้ยเจอแล้วหนึ่งตัว แต่อย่ายิงไฟมาขี้เกียจดับไฟ โอเค เรียบร้อยครับ หนึ่งอันครับ เจอกล่องด้วยนะครับ แต่เจอ Wither Skeleton ก่อน โอเค กล่องเนี่ยเกลือนะครับ เป็นทองกับบล็อก obsidian อ๋อ มันโดน buff เฮ้ย แล้วตีทุบกล่องไม่ได้ เกกา เดี๋ยวเดี๋ยวมันทุบกล่องไม่ได้ อ๋อ มัน อ๋อ โอเค นี่ โอเค โอ๊ย อะไร เดินไปทางไหน เดินไปทางไหนแล้วนะ คือมันจะมีอีกทางหนึ่งที่เจอกล่อง อันนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือลงไปเลยนะ คือลงข้างล่างไปเลย หล่นไปเลย ก็เป็น flint and steel กับชุดเกราะทองนะครับ งั้นผมขอใส่ชุดเกราะนี้เลยนะ เพราะว่าที่ที่นู้นมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเสื้อ เสื้อทองนะ กัน Piglin ด้วย เดินไปทางนี้ ทางนี้รู้สึกว่าเราเดินมาแล้วไม่ใช่เหรอ มันอ้อมนะ มันอ้อม ทางนี้มันอ้อม ก็คือมันเราเดินตรงมา มันก็อ้อมนะครับ โอเค งั้นเราเลี้ยว เลี้ยวไปทางนี้ เก็บ Nether wart ไปนะครับ Nether wart เก็บไปเลย เก็บไปเยอะเลยครับ เฮ้ย โอ้ย คือเราสามารถทำฟาร์ม Nether wart ได้แล้วนะครับ ก็โอเคเลยนะ คือเราพัฒนามาเยอะ <laughs> พัฒนามาเยอะนะครับ แบบ ห้า part นี้เราไม่เจออะไรเลยเนี่ย แบบเนี่ย part หกเนี่ยเราเจอแล้ว Nether Fortress นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเจอ Stronghold หรือเปล่า ก็มาติดตามกันต่อไปได้เลยนะครับ โอเค ขอเก็บ Nether wart ก่อนนะฮะ เอาตาย เรียบร้อย ตายคู่ อ่ะ อ่ะ ไอ้นี่ก็มา เรียบร้อย แต่รู้สึกว่าเกาะทองมันก็พังง่ายนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะ เราเดินขึ้นมาข้างบนเราจะเจอกับชั้นเพดาน เอ้ย อย่าตก <laughs> เกือบ เกือบขึ้นไปแล้วเราก็เลี้ยว เลี้ยว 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 ไม่มีทางตัน ทางนี้ เป็น เป็น เป็นทางขาดนะครับ ตรงนี้เป็น อ่า Zombified Piglin นะครับ ก็เจอกับ skeleton สองตัวนะครับ โอเค ตรงนี้ตันนะครับ ตรงนี้ตัน ตรงไหนไปได้บ้างอะเมื่อกี้ ตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ งั้นลง งั้นลงก็เจอกับเบสก็สวยสิครับ ได้ไหม ได้ โอเค ได้ครับ ได้ได้ได้ เดินไปข้างหลัง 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 buff จะหมดนะครับ buff หมดแล้วแหละจริงๆอ่ะ เมื่อกี้ ใส่ครับ แล้วก็กินเนื้อก่อน เพื่อความอยู่รอดของเรา นะฮะ โอเค เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้ผมขุดไว้นะครับ ขุดไว้ใช่ไหม เออ มันก็ทางเดียวกันนี่หว่า ใช่ไหม เออ มัน มันทางเดิมนี่หว่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมหลงว่ะ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับ มันจะเป็นฟาร์มของ เอ่อ เอ่อ Blaze เลยนะครับ มันจะเป็นฟลาทุย มันจะเป็นฟาร์มเลยนะครับ โอ้ เลิกลัก อื้อหือ ดีใจดีใจนะครับ คือนานๆจะได้เจอทีไง เออแบบ โอ้โห นี่ไงกล่อง เป็น อ่า ทองแล้วก็ชุดเกราะม้านะครับ เป็นชุดเกราะทอง โอ้ เจอชุดเกราะดีๆเลยอ่ะ อืม อ่ะเดี๋ยวผมเดินไปเลี้ยวซ้ายก่อนนะ เลี้ยวซ้าย มีเลี้ยวอีก ตรงนี้ตันนะครับ ตัน ตัน ตรงนี้มี monster นะครับ มี Wither Skeleton แล้วก็มี Nether wart ครับ โอ้ เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนนะ ขอ อ๋อ ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเก็บ Nether wart ก่อนนะฮะ อ่า มีกล่องด้วย อันนี้ อันนี้กล่องนี้อะไร มีอะไรบ้างเหรอ โอ้โห มีอานม้ากับ โอ้ อะไร เอ้ย ตีด้วยมือเปล่าก็ได้นี่ <laughs> ไม่ต้องทำพัดมาตีไอ้พวกนี้ก็ได้นี่หว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวมันจะมีทางไปอีกนะครับ คือทางมันซับซ้อนมากเลย อะไร ซ่อม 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 ซ่อมก่อน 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 ปึ๊บ โอเค มี ออนี่ตัน ทางนี้ตันนะครับ ไปทางเดิม กลับไปทางเดิม ขึ้นข้างบน เมื่อกี้ข้างบนตันใช่ไหม เอ๊ะ อันนี้กล่องอะไรอ่ะ มีกล่องด้วยนะ มีกล่อง มีกล่อง obsidian เออ อะไร obsidian นะครับ แล้วก็ดาบทอง ไข่ตี อ๋อ มันติดไอ้นี่ มันติดสถานะนะครับ เอเด้ เอเด้ <laughs> มีส่งทางไอ้นี่ด้วยหน้าต่างด้วยเป็นไงแอบชอบเหรอเราอะฮะ เขินนะ มาส่งแบบนี้ไม่ดีเลยนะ <laughs> โคตรหลงตัวเอง โอเค ทางนี้ถ้าไปมันไม่ได้ครับ ทางขาด งั้นไปทางนี้แล้วกัน โอเค ทางนี้ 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 โอเค นี่ไง ตาย ตรงนี้อีกหนึ่งตัว ตรงนี้อีกหนึ่งตัว ตาย ตาย เรียบร้อย คือเรายังไม่เจอของดี อันนี้ทางนี้เราขึ้นมาอย่าง รู้สึกว่า อันนี้ทางนี้ เอาเราไปทางเมื่อกี้ดีกว่า ทางเมื่อกี้อะ ทางไหนวะ ทาง ทางไหนแล้วอะเมื่อกี้ที่มันเป็นขั้นเป็นขั้นอะ เอ่อ ทางไหนวะ นี่ไง ทางนี้ ทางนี้ ขึ้นไปเลยครับ ไม่มีอะไรเนาะ ก็ขึ้นไปต่อครับ โอเค ก็จะเป็นบ่อลาวานะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็น ผมเรียกว่าระเบียงแล้วกัน <laughs> นะ มันเป็นระเบียงเล็กๆนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีกล่อง ไม่มีอะไรด้วยนะครับ แหม เสียดายจัง ตรงนี้เป็นบ่อลาวา เราวิ่งตรงไปนะครับ ก็จะเจอ เลี้ยวซ้าย เอ้ย เลี้ยวขวาก่อน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็จะมีอีกครับ แต่ตันหมดเลย มันตันหมดทุกทางเลย เพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพื่ออะไร มาดิ ให้หมดอ่ะ ให้หมดดิ ให้หมดเลย ให้หมดอ่ะ ให้ ให้ยก ให้มาทุกสำนัก ให้มาหมดทุกสำนัก มาให้หมด ตีไม่โดน ผมตีไม่โดน แล้วก็มีคนสอยหลังผมด้วย โอ้โห โอ้โห นี่ ตอนนี้เราได้มาเยอะมากครับท่านผู้ชม หมาย หมายถึงของนะ ไม่ ไม่ได้เพจหลอดทั้งหมด โอ้โห โอ้โห ไอ้นู้นมาเป็นขบวนเลย ผมให้หมดเลย ผมให้หมดเลยมา ผมให้หมดเลย ผมให้หมดเลย มาดิ กระจอกนะ ผมให้หมดอ่ะ ก็มาดิครับ อืม ทำได้แค่นี้โหรอ อืม แอคหน่อย แอคหน่อย <laughs> buff จะหมด buff จะหมด ผมให้ต่ออีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ อีกห้านาทีแล้วเราก็กลับเลยนะครับ เพื่อที่จะหา stronghold แล้วก็ไปหา villager เพิ่มก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ สวัสดีจ้า ตาย เอ้ย แต่มันไม่ drop ของว่ะ รอบนี้ รู้สึกว่าทางนี้จะมี เรากลับมาทางเดิมเปล่าวะ โอเค เรากลับมาทางเดิมนะครับ กลับไปก่อน กลับไปก่อน อันนี้ทางนี้ตัน เดี๋ยวไปดูทางนี้ก่อนดิ อ่านี่ทางนี้จะไม่มีอะไรนะครับ ทางนี้ไม่มีอะไร แต่ว่าเมื่อกี้ข้างหน้ามันเจอเป็น spawn ของ อ่า blaze แล้วนะครับ แต่นี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ กล่องเราน่าจะเจอเพียงแค่นั้นมั้งครับ อ่า ไปโดน ผมไปโดน อ่านี่ เราจะเจอ spawn ของ blaze แล้วนะครับ ก็โอเคเลยนะฮะ ไม่พอเมื่อไหร่ก็มาฟาร์มได้นะฮะ นี่เราเจอ spawn มาแล้วนะ แต่มันก็เกิดได้เรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะครับ โอเค คือผมจะอยู่ให้ครบ ห้า นาทีแล้วก็ค่อยกลับนะครับ เพราะว่าจะให้ buff หมดด้วยเลยนะฮะ ตรงนี้มีอะไร อันนี้ไม่ ไม่ได้ ไม่ดูดิ เฮ้ย อ่า เพิ่งเกิดสวย ตายดิ ไม่โดนด้วย พัดมันใหญ่อะครับ พัดมันใหญ่ต้องเข้าใจเนาะ ตอนนี้เราได้ blaze rod มาหนึ่ง เอ้ย ทุย สิบเอ็ดแล้วนะครับ บวกกับของอัน ของที่บ้านด้วยเป็นสิบเก้า เอ้ย สิบ ยี่สิบ เออ ตายแล้ว ตกเลขแล้วฉัน <laughs> โอ้ แต่มันไม่มีกล่องเลยแล้วว่าอยากเจอกล่องแบบกล่องแบบมีเพชรสักหกสิบสี่ stack อะไรเงี้ย <laughs> เยอะไป หกสิบสี่ stack ท่านผู้ชมนะ เออ ถ้าแบบมีจริงก็แบบ โอ้ กรี๊ดลั่นบ้านอ่ะ แบบเป็นผู้โชคดีนะครับ เฮ้ย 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 ทางนี้มีทางต่อด้วย ทางนี้ตัน โอเค ไปดูทางนี้สิ ทางนี้ล่ะ ก็ตันนะครับ เพื่ออะไรวะ ทางนี้ก็ตันใช่ไหม ตัน ตันหมดเลย ทางนี้ก็ตัน แสดงว่าต้องตรงยาวเลยครับ ทุย ไม่ก็ก็ตันเหมือนกัน โอ้ เพื่ออะไรครับเนี่ย เพื่ออะไรครับเนี่ย โอ้ย เสียเวลา ไปไหนดี ขึ้นข้างบนแล้วกันนะครับ ขึ้นไม่ได้ กระโดดไม่สูงพอ โอเค ได้แหละ เจอสลามครีมี่ <laughs> แมกมาสลามนะครับ ตาย เอิ่ม รู้สึกว่าทางนี้จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบ รูว่างๆเลยนะ ไม่มีอะไรนะครับผม โอ้ย ตาย โอเค หมดแล้วนะครับ สำหรับ Nether Fortress ที่ผมเจอนะ แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วจริงๆ คือผม โอ้โห เรอ <laughs> คือจริงๆ แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะแยะนะครับ เพราะว่าคือจริงๆอ่ะ อ่า Nether Fortress คือผมแค่อยากเจอเพื่อที่จะมาฟาร์ม Blaze แล้วก็เอา Blaze Rod มานะครับ เพราะว่าเราจะไป ดี เอ็น กันนะครับ ผม ผมรีบไง คือเข้าใจว่าผมรีบอะ อยากตบมังกรอะ อือหือ ตบมังกรด้วยมือเปล่าก็ทำได้นะ ดูแม่ง ดูแม่งแอค ดูแม่งแอค <laughs> ดูTOKUNGแม่งแอค <laughs> โคตรเกรียนอะ โอเค โอ้ผมตีไม่ได้เลย โอ้ย โอ้ย แล้วมันมีแบบผมเป็นเป้านิ่งเมื่อตอนผมโดนสลามตีด้วยนะ อือหือ ตายไปซะ เลเวลกระจายจ้า แต่ว่าตอนนี้คือมันก็ติดปัญหาอยู่ที่ว่าเวลาเราแบบ เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดแล้วแบบยังไงอ่ะ อันนี้ทางกลับ นี่ทางกลับ เวลาเล่นเอาชีวิตรอดอ่ะ คือมันแบบสัตว์ไม่เกิดเลยท่านผู้ชม คือ พวกวัวไก่หมูแกะพวกเนี้ยมันไม่เกิดเลยเว้ย แล้วมันแบบ นะ คือมันจะทำให้ผมแบบฟาร์มช้ามากตรงสัตว์นี่แหละแบบ บางทีเราก็ต้องใช้เนื้อแกะอะไรแบบนี้ใช้แกะนะในการรับประทาน แบบเออมันมันก็ช้านะท่านผู้ชม และทุกวันนี้ที่ผมมีเนื้อหมูกินก็คือเนื้อฮอกลินนะครับ ฮอกลินอะทุกวันนี้ผมเรียกซอกลินแต่จริงๆมันชื่อฮอกลิน <laughs> เออจำสับสนกันนะโถเอ้ยเอ้ยมีทางไปอย่างนั้นเหรอ อ้าว ทางตันชิบหาย โอ้โห หลอกลวงประชาชนอีกแล้ว ดูแม่งดิ เผื่อทีมีทางไป จะหมดแล้ว ยี่สิบสี่ นาที เอ้ย ยี่สิบสี่ วินะครับ ยี่สิบสี่ นาทีก็ตีกันชาติหน้าเลยนะครับผม <laughs> โอเค ทางออกอยู่ไหนวะ ฮะ ลงไปข้างล่างครับ อ่า มีกล่องด้วย โอ้ย มีกล่องด้วย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งหมดนะ โอ้โห มีเหล็กกับดาบ โอ้ มีสองกล่องแฮะ สวยครับ บัฟหมดแล้วนะฮะ เป็นเกาะม้านะครับ เกาะทองกับเกาะเหล็กนะ ก็โอเค โอ้โห ไปฮะ ไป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  คือผมให้หมดเลย ให้หมดเลย โอเค น่าจะหมดแล้วมั้งครับ แต่ว่าเมื่อกี้เห็น Wither Skeleton วิ่งมา จะมาหาพี่เหรอ ก็มาดิ ก็มาดิ ก็ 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 ก็เอาโอ้ย มาดิครับ อือหือ เกิดอีกแล้ว มา เกิดให้เยอะๆเลยนะครับ อยากโดนตีจัง อยากโดนตีอ่ะครับ อืม แอคโชว์ไปหนึ่งที เลเวลบางทีมันก็บั๊กเก็บไม่ได้นะครับ อุ้ย เจอกล่องอีกหนึ่งอันเว้ย เดี๋ยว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  อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ขอเก็บกล่องก่อน ขอเก็บกล่องก่อน คืออะไรอ่ะ โอ้ อานม้ากับดาบแฮะ ก็โอเค อานม้าเก็บไปเยอะๆครับ เผื่อเราจะขี่ม้าแทนขี่กบนะฮะ เผื่อเราแบบเบื่อกบอยากขี่ม้านะฮะ เบื่อม้าอยากขี่กบ แต่ฟักคืออะไรครับเนี่ย โอ้แต่เกาะเราก็โอ้อยู่ได้นานเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ย เอ้า ได้เฉย เอาได้มา เอาได้ไงครับเนี่ย ได้มาอันนึงนะครับ สำหรับหัว Wither Skeleton นะครับ แต่เราขาดตั้งสองอันเนี่ย ถ้าเราได้มาอีกสองนี่เราสามารถ อ่า ตี Wither Skeleton ได้เลยนะครับ แต่ว่าเรายังขาดอยู่เนาะ อืม โอเค เราก็ต้องรอ buff หมดครับ พอรอ buff หมดเสร็จเนี่ย เราก็จะสามารถกลับบ้านแบบทางลัดได้เลย โอ้โห โอ้โห โอ้แม่ แม่ เยอะ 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 โอ้โห เยอะ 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 มาดิ โอ้โห เยอะจัด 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 โอ้ย ไต่เลี้ยว อืม หมดเนาะ วิหลบ อ้าย หลบได้ เป็นไง ไอ้พวกกระจอก อุ้ยตาย ตายไปซะ ตอนนี้เราได้เวทลอสมา สิบสาม นะครับ บวกที่บ้านอีก เก้า เป็นเท่าไหร่ ท่านผู้ชมคิดเลขด่วนเลย <laughs> ต่อเล่นนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้มา ยี่สิบสาม อันแล้วนะทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามี สิบสี่ นะ บวกที่บ้านเป็น เก้า บวกที่บ้านอีก เก้า นะครับ ก็จะได้ ยี่สิบสาม นะครับ ถูกหรือเปล่า ถูกแหละ ถูก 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 ท่านผู้ชมถูก เชื่อผม เดี๋ยวเรารอฟาร์มอ้อยให้เกิดประโยชน์ก่อนนะครับ เบดล็อต ดาบ ดาบ ธนู มีอะไรอีกที่เราจะเอาไปตีให้มันรวมๆกันนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะฮะ ไม่มีแล้วนะครับ เก็บเนื้อซอมบี้แล้วก็กระดูก โอ้ กระดูกสองสแต็กนะฮะ แล้วก็หนังวัวฮะ หนังวัวเสร็จแล้วก็มี เอาไม่มีแล้วนะครับ ไปเก็บชั้นสองต่อ ก็จะเป็น Netherrack Netherrack นี่มันมีที่อันนั้นอยู่แล้ว Nether Wart แล้วก็ Blaze Rod นี่ยี่สิบสามเห็นไหมผมคำนวณไม่ผิดนะท่านผู้ชม ผมไม่เคยตกเลขนะท่านผู้ชม <laughs> แต่ได้เกรดน้อยนะครับ แหม วิจารณ์ตัวเองเลยไง ได้เกรดน้อย ผมพูดความจริงทั้งนั้นนะฮะ โอเค เอ่อ เอ่อ อ๋อ ผมจะเก็บของ เก็บอานม้าครับ อานม้าสองอันนะครับ แล้วก็ Flint and Steel นะฮะ ได้มาสองอันนะครับ จากที่เรามีอยู่อันเดียว แล้วก็ตีธนูให้ได้เท่ากันเลยนะครับ คือเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็คือตีตีให้มันเป็นของอันเดียวกันไปเลยนะฮะ ใช้ของเปลืองๆไปเลยนะครับผม แต่พอเดี๋ยวพอของหมดก็จะเสียใจนะครับ <laughs> ว่าทำไมเราไม่ค่อยประหยัดของเลยทุยนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะฮะ โอเค แล้วก็หัว Wither Skeleton นะครับ เก็บไว้ในช่องนี้เลยแล้วกันนะ อืม เลยอีกแล้ว <laughs> เลยบ่อยนะครับ ตอนนี้ โอเค ฝนตกด้วยนะครับ ค่ำคืนที่ฝนตกนะฮะ อ่า เก็บ เอ่อ ไปอัดบล็อกนะครับ ไปอัด เอาไปอัดบล็อก โอ้ย ตกใจกบ <laughs> เฮ้ย พ่อค้า วันนี้มีผักอะไรมาขายบ้าง อืม เออ <laughs> เดี๋ยวหยอกหยอกหยอก เฮ้ย เฮ้ย มีสองอันเลย อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปทำนี่ก่อนนะ ขอไปทำนี่ก่อน ขอไปทำนี่ก่อน เฮ้ย เอานี้นะครับ แล้วก็รามีหนึ่ง ราเมงอีกหนึ่งที่นะครับ ราเมวะ thank you ขอลามาอีกหนึ่งตัวด้วย ไม่ตายอย่างนั้นนะ ขอบคุณครับ <laughs> ซื้อสองอย่างได้อีกสองอย่างครับ <laughs> คือเราจะเก็บหนังไว้เยอะๆนะครับ บอกแล้วผมจะเก็บหนังไว้เยอะๆ เพราะว่าเราหาวัวไม่ได้ครับ มันวัวมันไม่เกิดนะฮะ เออ คนทำ add-on น่าจะทำแบบว่าเขียนโค้ดแบบไม่ให้สัตว์เกิดมั้งครับ หรืออาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวอัดบล็อกก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค obsidian นะครับ เก็บไว้ในกล่องนี้นะครับ กล่องเก็บเพิ่มไปเลย โอเค คือผมได้มาเยอะมากนะครับ <laughs> เสียงเปลี่ยนกันเลยทีเดียว โอเค ชั้นล่างครับ เก็บบล็อกไป แล้วก็บล็อก บล็อกทองนะครับ แล้วก็ทุย แล้วก็บล็อกโค อ่า ราเมง ราเมงเราสามารถทำ อ่า ไอ้นี่ได้แล้วนะ เดี๋ยวนะผม อ๋อนี่อยู่นี่ <laughs> ตาถั่วเอ้ย เอ้า มันคนละแบบกันเหรอโอ้โหตายแล้วมันคนละแบบกันอ่ะ <laughs> มันคนละแบบกันแสดงว่าอันนี้กินได้ เดี๋ยวต้องรอให้หลอดอาหารหมดก่อน <laughs> แรกแบบโอ้โห อันนี้มันมีหมาด้วยอันนี้มันมีหมาอยู่ในชามด้วยท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้ว ดูดิมันมีหมาอยู่ในนี้ด้วยอ่ะโอ้ โอเค อ่าเก็บจักระครับแล้วก็ เรามาทำ blaze ไอ้นี่กันเลยผง blaze อ่ะเขาเรียกว่าอะไร blaze powder ครับ ทำไปให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินไปไหนไกลตรงนี้ก็มีเออ ตรงนี้อ่ะแล้วก็ทำอันนี้เผื่อไว้ก่อนอันนึงเป๊ะเรียบร้อย อันนี้เรายังไม่มีเอ่อ Poppet Poppet Chorus Fruit นะครับยังไม่มียังไม่มียังไม่มี นะใจเย็นใจเย็นเราไปทีละขั้นนะครับ โอเค อ่าที่ปรุงยา ที่ปรุงยา ที่ปรุงยาเอาเอาเอาไว้ตรงนี้แล้วกันที่ปรุงยา อ่า วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอพอไอ้นั่นมาแล้วค่อยค่อยค่อยย้ายออกนะครับพอมีหนังสือค่อยย้ายออก โอเคทำต่อครับ Blaze Powder เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ Blaze Powder มาแล้วแล้วก็เราจะมาทำ Eye of Ender กันนะครับอืมอืม มาโอ้โหสามสิบเอ็ดลูกยังไงก็พอครับท่านผู้ชม เฮ้ย อ่านี่ไงพอดีเลยผมอยากได้วิธี craft เอ่อ End Crystal พอดีเพราะว่าผมจะทำระบบเสริมนั่นเองนะครับผมระบบเสริมที่ว่านี้เราจะทำแบบว่าเราจะนั่งฟาร์มมังกรแบบฟาร์มจนแบบ ฟาร์มกันเมื่อยนะครับคือเราจะฟาร์มกันเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค อ่ะเรียบร้อยครับเราได้ End อ่า Eye of Ender มาสามสิบเอ็ดอันนะครับเดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันนะครับเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า part นี้ก็นานพอสมควรแล้วเนาะอืม อ่ะอัปเดตนิดนึงนะครับก็คือว่าเราเราเนี่ยอัปเกรดอ่า อ่าอ่า <laughs> เนตรโจกันนะครับคือเนตรบริสุทธิ์อะอัปเกรดมาเป็นเลเวลสามแล้วนะครับแล้วก็อัปเกรดคาถาขยายร่างจนแบบมีสองอันแล้วนะคืออันนี้จะเป็นปีกปีกทุยจะเป็นปีกผีเสื้อแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอ่าประตูด่านทั้งแปดนะตอนนี้เลเวลหนึ่งแล้วนะครับโอเคก่อนจบคลิปนะผมขอตีบอสก่อนนะฮะสามสิบ สามสิบสองแล้วใช่ไหมผมขอตีสัก สามตัวแล้วกันนะครับเพราะมันจะได้ไม่ได้กินเวลานานเกินไปเนาะเพราะเดี๋ยวแบบ พอช่วงหลังๆคลิปอะคนก็จะแบบมันจะเบื่อเบื่อเออ <laughs> อะไรครับเนี่ยโอเคเอาตรงนี้เลยนะครับ เอ็ม ที่สามสิบสองครับ ไม่ได้ของอะไรมาเลยนะครับ นอกจากจักระมาชุดกว่าๆเลย เพราะมัน summoner มาเยอะมาก เลเวลที่ สามสิบสาม ครับ ไม่ใช่ เอ็ม สามสิบสาม เป็นคาคุสึกับฮิดันนะครับผมนอโคตรเท่ ไม่ได้เคียว drop กลับมาด้วยลูก โอ้ เศร้าจัง ตีตรงนี้ นี่ ตีตรงนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะได้ไม่วิ่งไปไหนไกลด้วยนะครับ ป้ายเสก ดูดิมีตรงไหนพังมั่ง อ่า อันนี้ อันนี้เป็นหลุมอยู่แล้ว โอเค เอ็ม ที่สามสิบห้าครับ ตีที่น้ำต่อเนาะ เพราะว่ามันจะได้ฟาร์มง่ายนิดนึง แต่เมื่อกี้มันบินได้ ตัวเมื่อกี้บินได้ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห โอ้โห ตัวบักเอกเลย อือหือ อืม ท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้ย ตีกูหรือ โอเค จบแล้วนะครับสำหรับอิทาจินะฮะ ก็โอเค เอ็ม ที่สามสิบหกนะครับ เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เอออัดมานานแล้วฮะ โอ้ ตายเถอะนะครับ เอ็ม ที่สามสิบสามก็โอ้ เกือบช็อกแล้วนะครับ ก็ part นี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้วู้